เรื่องย่อละคร ซุปตาร์2550 ตอนที่ 4 ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แคทน้ำฟ้าเจอปัญหาหนักสามป้า บุกมาถึงออฟฟิศเรื่องครีมทำหน้าพังทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายมากมายจนริวต้องเข้ามาช่วยแคททำให้ทั้งคู่หวนนึกถึงวันเก่าๆที่เคยรักกันและความรู้สึกดีๆต่อกันแต่ต้องมาเบรกความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ เพราะรู้ดีว่าต่างคนต่างมีคนรักอยู่แล้วและได้เปลี่ยนพรีมจากอดีตศัตรูกลายมาเป็นมิตรภาพในวงการบันเทิง และแขกรับเชิญคนต่อไป ของโฮเทลบางกอกคือพี่เผ่าผู้กำกับคนแรกในชีวิตของริวที่ริวมีประสบการณ์จำฝังใจจนเก็บอาการความกลัวไว้ไม่อยู่ริวต้องเข้าฉากและกำกับพี่เผ่ามาลุ้นกันว่าริวจะสามารถก้าวผ่านความกลัวและเรื่องราวในอดีตที่จำฝังใจไปได้หรือไม่ มาเอาใจช่วยริวกันนะคะ ออกอากาศวันพุธที่ 28 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus ค่ะ